ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
เอ้าชาวลัคนาราศีมีน ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ <laughs> ชาวลัคนาราศีมีน ดาวพุธที่จะย้ายนั้น ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงิน นะฮะสามสิบมีนาเนี่ยนะ ย้ายไปอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็ย้ายไปอยู่กับราหู ผมถึงบอกว่าพุธกำลังจะไปร่วมราหู นะครับซึ่งราหูกับพุธเนี่ยจริงๆมันไม่ค่อยถูกกันนักหรอก แต่ถามว่าในกรณีที่ดาวพุธจะไปร่วมกับราหูนั้น ดาวพุธเนี่ยมันมาจากเรือนคู่ครอง เรือนความรักนะของชาวลัคนาราศีมีนระวังจะมีเรื่องจับผิดเรื่องโกหกกันนะครับระหว่างท่านกับคู่นะหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดแล้วเจอใครเข้ามาชอบกันใหม่ๆขอให้เช็คดูให้ดีนะครับ มันมีทั้งมาจริงมาหลอกนะ ดูให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับมันมีทั้งมาจริงแล้วก็มาหลอกนะ บางคนมันบอก ความเป็นไปของตัวเองให้เราฟังแค่นิดเดียวนะฮะฉะนั้น ฉะนั้นดูให้ดี นะครับดูให้ดีว่า คนที่เข้ามานั้น เป็นอย่างไร หรือคนที่เข้ามานั้นในช่วงนี้ นะครับส่วนใหญ่แล้ว นะครับก็จะมาเกี่ยวกับเรื่อง เซ็กส์หรืออยากจะมามีอะไรกับเรา หรือมีผลประโยชน์แฝงๆอยู่เหมือนกัน นะครับขอให้ดูให้ดีนะครับในช่วงที่ดาวพุธจะมาร่วมกับราหู ในตำแหน่งนำหน้าลัคนาราศีมีน นะ ขอให้ดูให้ดีนะนะครับ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าพุธกับราหูนี่มันไม่ถูกกัน นะฮะแต่ผมเชื่อเชื่ออย่างหนึ่งว่า ดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีมีนอยู่นั้น เป็นดาวที่คอยคุ้มครองให้กับชาวลัคนาราศีมีน ใครที่มาไม่ดี คิดไม่ดี หรือมาแล้วหวังประโยชน์กับเราหรือมาหลอกๆมันน่าจะต้องมีอะไรมาติงหรือมาเตือนเราให้เราได้รู้ล่วงหน้า นะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาว ลัคนาราศีมีนทุกท่าน นะ พุธเนี่ยจะไปร่วมราหูในวันที่สามสิบมีนาแล้วพุธเนี่ยมันมานะมันมาร่วมกับราหูเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนกระดุมพระเรือนการเงินและไอ้พุธเนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ของชาวลัคนาราศีมีนไง นะครับเรื่องของเรื่องมันก็โดยประการราชนี้นี่ก็เลยคือเป็นที่มาของสิ่งที่คุณจะต้อง ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ก็จำเป็นต้องดูแหละครับว่า คนที่เข้ามานั้นเป็นอย่างไรผมไม่ได้บอกว่าคนที่เข้ามาไม่ดีนะครับ แต่มันมีทั้งดีและไม่ดีปนๆกันอยู่ ในกรณีที่มาร่วมกับราหูตรงนี้หรือถ้าเกิดชาวลัคนาราศีมีนสมมติมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เข้าพยายามจะเข้ามาหาเรามารู้จักกับเรา เออมากเลย มาแบบโอ้โหเทพบุตรมาเกิดเลย จะมาดียังไงก็แล้วแต่ให้คิดไว้ก่อนเลยว่าไอ้นี่แม่งจ้องจะฟันกูแน่ถ้าพุธมาร่วมกับราหูเนี่ยอันเนี้ยพูดตรงๆนะ ไม่ต้องไปดัดจริตแบบมาไอ้นู่นไอ้นี่หรอกเออแม่งจ้องจะมาฟันเลยอ่ะ พุธที่มาร่วมกับราหูนี่แหละ ราหูที่ร่วมกับพุธนี่แหละ อืมขอให้ดูให้ดีเถอะ นะฮะแต่ก็แล้วแต่นะบางคนอาจจะไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกแต่ว่าดาวมันอ่านแบบเนี้ย ผมก็อ่านให้คุณฟังไปแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรซับซ้อนซินแสหมิงจะอ่านจากดาวอย่างเดียว อ่านจากดาวตรงๆ อ่านจากดาวตรงๆนะฮะอืม